ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับที่พี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับน้องๆก็ตามหน้าปกเลยนะครับน้องมันกลับมาแล้วนะครับน้องๆก็คือท่าปักธงนั่นเองนะครับน้องๆก็คือในเซิร์ฟเวียดนามนะครับมันเข้ามาแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าเซิร์ฟไทยนะครับมันเข้ามานะครับน้องๆพี่จัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นั่นเองนะครับน้องๆแต่จะเข้ามาในรูปแบบไหนยังไม่รู้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปเซิร์ฟเวียดนามหรือว่าเซิร์ฟนอกให้ดูก่อนนะครับเนาะว่ามันเข้ามาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับสายฟรียังสุ่มได้นะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมท่าปักธงนะครับก็คือสายฟรีนะครับก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับท่าปักธงที่จะกลับมานะครับน้องๆก็หลายๆคนนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาในเดือนหน้านะครับหรือว่าไม่ถึงเดือนหน้าด้วยซ้ำนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือท่าปักธงนะครับสายฟรีนะครับไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่ากลับมาครั้งนี้นะครับสายฟรีนะครับมีสิทธิ์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าสายเติมนะครับยิ่งยิ้มหวานเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามีสิทธิ์แน่นอนนะครับเนาะจะได้ใส่ท่าปักธงนั่นเองนะครับน้องๆก็ท่าปักธงนะครับอาจจะไม่แลต่อไปเลยก็ได้นะครับเนาะสำหรับกลับมาครั้งนี้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่ามันกลับมาในรูปแบบนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าเข้าในเซิร์ฟเรานะครับถ้ากลับมาในรูปแบบนี้นะครับน้องๆก็คือท่าปักธงนะครับจะไม่แลอีกต่อไปเลยนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าทุกคนจะเติมก็เติมได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าสายฟรีนะครับจะเติมก็ยังได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าปักธงนั่นเองนะครับเนาะแต่ก่อนจะไปดูพี่สุ่มนะครับน้องๆพี่ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือว่า Subscribe ไว้ได้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้ามีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอล็อก1ตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเรื่องกิจกรรมนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องกิจกรรมก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็คงทำได้นะครับน้องๆพี่ว่ามันไม่ยากเกินควรนะครับเพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์เท่านี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่พี่แจกเล็กๆน้อยๆละกันนะครับเนาะก็คิดเท่านี้นะครับน้องๆก็ก่อนที่จะไปแจกท่าปักธงนะครับน้องๆหรือว่าสุ่มท่าปักธงนะครับก็คือมันจะมีกล่องตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็เป็นกล่องสกินนะครับน้องๆก็คือเป็นซุด RUK นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นซุดปีกนกตัวนี้นะครับน้องๆจะเอาเข้ามาให้เราสุ่มแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสุดจะจัดเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยนะครับน้องๆก็คือเพชรพี่นะครับมีเยอะมากนะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะก็คือเป็นเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับเนาะก็มันเป็นแบบว่าเพชรก็เติมง่ายนะครับน้องๆแล้วก็เพชรก็ได้เยอะด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มไปเลยละกันนะครับน้องๆแบบไม่คิดอะไรมากเลยละกันนะครับเนาะเพราะว่าเพชรตอนนี้นะครับยังไงก็พอแน่นอนนะครับน้องๆส่วนชุด RUOK นะครับเนาะก็แบบว่ามีเข้ามานะครับแล้วก็มีกล่องอะไรเยอะแยะเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็คือมีกล่องตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็ลุ้นเพชรนะครับเนาะ 999 เพชรเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มจัดๆนะครับหรือว่า 1,000 เพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชุด RUOK นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้มันได้ละกันนะครับแล้วก็เป็นกางเกงปีกนกตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ RUOK นะครับชอบใส่มากๆนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟที่พี่เล่นอยู่นะครับน้องๆก็คืออย่าสับสนนะครับเซิร์ฟที่พี่เล่นอยู่นะครับน้องๆก็เป็นเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะก็คือกางเกงนะครับน้องๆได้ไปแล้วนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะตู้ตัวนี้เลยนะครับน้องๆพี่โคตรตื่นเต้นเลยนะครับถ้ามันเข้าไทยวันไหนนะครับน้องๆถ้าเป็นแบบนี้นะครับพี่จะสุ่มเลยนะครับน้องๆก็คือสุ่มวันแรกที่มันเข้ามาเลยนะครับเนาะก็เป็นท่าปักธงตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาทางตู้เพชรนั่นเองนะครับน้องๆในเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆพี่ตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้นะครับพี่จะสุ่มให้ได้นะครับเนาะกับท่าปักธงแบบนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็โคตรเท่โคตรเปรี้ยวเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสุ่มไปนะครับเนาะ10 ครั้งนะครับอยู่ที่250เพชรเองนะครับน้องๆแล้วก็ครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่30เพชรเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสุ่มทีละ250เพชรไปเลยนะครับน้องๆมาดูกันนะครับว่ามันจะออกเฮ้ยออกหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่นะครับน้องๆก็คือเป็น skin สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็เป็น skin สัตว์เลี้ยง dragon ตัวนี้นะครับน้องๆมาดูกันนะครับว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับน้องมันจะหมดกี่เพชรนะครับน้องๆพี่ก็จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะออกนั่นเองนะครับน้องมาดูกันนะครับว่ามันจะหมดกี่เพชรนะครับน้องๆมาอีกแล้วนะครับน้องๆตานี้มีสีทองด้วยเฮ้ย ออกแล้วนะครับน้องๆก็คือออกง่ายมากนะครับเนาะสำหรับท่าปักธงนั่นเองนะครับน้องๆตอนนี้นะครับท่าปักธงนะครับออกแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ไปใส่ให้ดูเลยนะครับเนาะโอ้โหออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะแบบว่าง่ายมากนะครับน้องๆก็คือง่ายโคตรๆเลยนะครับสำหรับท่าปักธงนะครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะครับน้องๆตอนนี้นะครับพี่ได้ท่าปักธงมาแล้วแล้วก็ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆนี่นะครับ skin รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้มาด้วยนะครับ airboard ก็ได้มาด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ท่าปักธงนะครับก็ได้มานะครับน้องๆก็ถือว่าได้ง่ายมากนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับใครที่ไม่สุ่มนะครับน้องๆก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับเนาะกิจกรรมปักธงแบบนี้นะครับน้องๆก็คือมันออกง่ายขนาดนี้เลยนะครับน้องๆแต่พี่เชื่อว่านะครับถ้าเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับถ้าออกง่ายแบบนี้หรือว่าเข้ามาแบบนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าปักธงนะครับจะไม่แรงอีกต่อไปนะครับเนาะใครคิดเหมือนพี่บ้างนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือถ้าเข้ามาในเซิร์ฟเรานะครับอาจจะทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเนาะอาจจะแบบว่าให้เปย์เพชรเหมือนเดิมนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟเวียดนามนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับเขาเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับก็โคตรอิจฉาเขาเลยนะครับน้องๆกับท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับน้องๆสำหรับเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับเนาะก็ยังเหลืออีกกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวอีก2กิจกรรมแล้วกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมนะครับถ้าพูดเป็นวันนะครับก็คงไม่หมดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับน้องๆกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรม skin ปืนตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็คือน่าจะไม่เกินกลางเดือนนี้นะครับน้องๆก็น่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็เป็นปืนพกนะครับที่พกพาได้นะครับก็เป็น skin ปืนซองที่3นั่นเองนะครับน้องๆหรือว่าปืนซองที่3นั่นเองนะครับเนาะก็ damage นะครับน้องๆก็ใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็ เรื่องปืนนะครับก็คล้ายๆปืนลูดเลยนะครับน้องๆก็คือเวลาจ่ายกระสุนออกไปนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับดึงหัวโคตรมันเลยนะครับน้องๆสำหรับปืนตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะส่วน damage นะครับน้องๆก็เท่ากับปืนพกทั่วไปเลยนะครับน้องๆแต่รัวกว่านะครับน้องๆก็คือแบบว่าสามารถยิงคนได้เลยนะครับแบบลงมาแล้วก็ได้ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็คือยิงคนได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับบางทีนะครับน้องๆเราไม่มีลูกกระสุนนะครับเอาปืนตัวนี้นะครับแก้ไขยังได้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเล่นมันมากแล้วก็ความนิ่งมานะครับน้องๆก็คือนิ่งจัดๆเลยนะครับเนาะสามารถดึงหัวได้เลยนะครับแล้วก็แรงดีดนะครับแทบไม่มีเลยนะครับน้องๆสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนพกนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็คือแบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นสัตว์เลี้ยงเป็ดน้อยตัวนี้เลยนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับพี่บอกเลยนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้อัปเดตเข้ามานะครับก็สามารถจับจองกันได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่า skin ของมันหรือว่า skill ของมันนะครับน้องๆก็คือทำให้เราคลานเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟไทยเราบ้างนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมคาตานะใหม่นั่นเองนะครับเนาะไม่ใช่คาตานะใหม่นะครับน้องๆก็คือคาตานะไฟนะครับที่เอากลับมาขายใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้นะครับกับคาตานะแบบนี้นะครับน้องๆก็คือใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่ามันนานๆที่จะกลับมาขายอีกทีนึงแล้วกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่3นะครับเนาะแล้วก็จะหมดไปในวันที่10นั่นเองนะครับน้องๆก็คือใครที่ยังไม่ได้ก็รีบหน่อยละกันนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะหมดไปในเร็วๆนี้แล้วนะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับน้องๆก็คือใครที่มีเพชรนะครับก็รีบสุ่มหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาไปแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสุ่มอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็ในนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่ามีแต่คาตานะนะครับน้องๆในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดด้วยแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับแล้วก็ skin ice wall หรือว่า skin ระเบิดอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับน้องๆก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับครั้งหนึ่งอยู่ที่ 29 เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสำหรับท่าปักธงนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟเวียดนามนะครับน้องๆก็คือเขาเล่นมาเยอะมากนะครับน้องๆก็คือเขาเล่นเยอะมากนะครับวันนี้มันเข้ากิจกรรมหรือว่าเข้าเซิร์ฟเขาแล้วนะครับน้องๆก็คืออยากเล่นกิจกรรมแบบนี้บ้างนะครับเนาะแบบไม่ต้องเปย์เพชรนะครับแต่ได้ท่าปักธงนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับถ้ามันเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับถ้าเข้ามาแบบนี้นะครับมีคนร้องแน่นอนนะครับน้องๆก็คือ GM นะครับถ้าเอาเข้ามาแบบนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่ามีคนร้องแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถ้ามันเข้ามานะครับน้องๆก็คือพี่มี2 ID นะครับเนาะก็คือ ID นี้นะครับหรือว่า ID ที่ถ่ายคลิปนะครับน้องๆก็เป็น ID สำรองนะครับส่วน ID จริงนะครับน้องๆพี่ก็มีนะครับเนาะสำหรับท่าปักธงนั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่ให้ ID ตัวนี้นะครับมีนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าพี่เล่น ID ตัวนี้นะครับบ่อยมากนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มารายงานกิจกรรมแล้วก็มาสุ่มท่าปักธงให้ดูด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับน้องๆก็คือ อย่าคอมเมนต์อันที่มันแจกไม่ได้นะครับน้องๆก็คืออันที่มันแจกไม่ได้นะครับพี่ก็จะบอกเลยนะครับว่ามันแจกไม่ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเวลาจะคอมเมนต์อะไรนะครับน้องๆให้คอมเมนต์แบบว่าที่มันเป็นไปได้นะครับน้องๆหรือว่าให้มันแจกได้จริงๆนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะครับน้องถ้ามันแจกได้จริงๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบพี่ทำคลิปแนวนี้นะครับน้องๆก็คอมเมนต์มาบอกพี่ได้หรือว่ากดหัวใจให้พี่ได้กดไลค์กดแชร์ให้พี่ได้นะครับน้องๆก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่นะครับทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆก็เป็นกำลังใจให้พี่มากๆเลยนะครับหรือว่าช่วยให้พี่มีกำลังใจเยอะขึ้นมากเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากให้พี่แจกหนักๆเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วกดติดตามพี่นะครับถ้าครบ 90,000 เมื่อไหร่นะครับก็จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของจากพี่นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้ถึง 90,000 คนหน่อยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย